ในเมื่อทางซ้ายเป็นทางตัน เราก็เดินไปทางขวาแล้วถ้าทางขวามันก็ยังตันอีก เราสามารถที่จะค่อยๆเดินไปข้างหน้าได้ เราหยุดยืนดูได้ แต่อย่าเดินถอยหลังแค่นั้นเอง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนนำทางจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับชีวิตคนหนุ่ม ซึ่งเคยเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือน ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็น smart farmer เพราะเหตุผล ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ และภาวะวิกฤตการระบาดของโควิด วันนี้ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น เขายืนอยู่บนลำแข้งลำขาของเขาเองอย่างมั่นคงครับ
เอนะครับกิติพงศ์กระดิ่งสายนะครับเป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนสินค้าเกษตรและแปรรูปบ้านสามแยกครับผมแล้วก็เป็นประธานของ Young Smart Farmer ของจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ ช่วงปีห้าสี่ครับผมเพิ่งปีห้าสี่ตรงนั้นเป็นน้ำท่วมใหญ่นะครับพื้นที่ในเขตของจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยเฉพาะอำเภอบางบัวทองตัวนี้เป็นพื้นที่แอ่งกระทะนะฮะจะมีพื้นที่ที่ท่วมหนักที่สุดลึกที่สุดนะที่บ้านผมก็คือขนาดระดับมิดหัวเลยนะที่บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะแล้วก็จะมีสวนผลไม้นะอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันรับไม่ไหวแล้วคือน้ำเหนือมาค่อนข้างจะหนักมากเลยพังทุกสิ่งทุกอย่างลงไปทั้งหมดนะภายในคืนเดียวนะจากระดับเมตรหนึ่งนะครับขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณเมตรแปดสิบนะคือคืออยู่อยู่เนี่ยระดับจมูกเลยนะถ้าถ้าอยู่ในบ้านนะถ้าเป็นหน้าบ้านคือเริ่มท่วมหัวละ โควิดเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมในอีกรอบหนึ่ง ต้นปีหกสามนะต้นปีหกสามปั๊บเนี่ยตลาดเริ่มปิดละลูกค้าเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยตัวนี้น้อยลงออกมาข้างนอกเนี่ยตัวนี้น้อยลงทำให้ผลผลิตของผมตัวนี้ออกท้องตลาดเนี่ยไม่ค่อยได้ลดลดปริมาณน้อยลงบางครั้งตัวนี้ผมขายได้เป็นประมาณแค่ครึ่งเดียวเองนะจากเห็ดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลขายได้ประมาณแค่สิบกิโลเลยเริ่มลดน้อยลดน้อยจนกระทั่งตลาดปิดเลยเพราะฉะนั้นผลผลิตผมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะส่งออกไปที่ไหนได้ ไปอบรมออนไลน์หาเทคนิคในการที่จะทำทำโปรโมทสินค้าตัวนี้ขึ้นมาโดยที่อยู่กับบ้านทำออนไลน์ขึ้นมาเพราะฉะนั้น ขายสินค้าทางออนไลน์ตัวนี้ต้องทำอะไรกันบ้างโฆษณาอย่างไรบ้างทำ packaging อย่างไรบ้างผลิตอะไรกันขึ้นมาบ้างนะฮะผมก็ไปอบรมมาทั้งหมดเลยแล้วก็ เปิดตลาดเริ่มเปิดตลาดขึ้นมาครับผม เส้นทางชีวิตของเราก็เหมือนกันมันไม่ได้มีทางตันอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งว่าโควิดไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามอย่างน้อยจะต้องมีทางออกเพราะนั้นเราจะต้องหาทางออกให้เจอทางออกทางนี้เป็นทางที่เราจะต้องเดินไปต่อนะฮะและเดินไปอย่างมั่นคงนั้นเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะพลิกผันชีวิตของเราได้ในเมื่อทางซ้ายเป็นทางตันเราก็เดินไปทางขวาแล้วถ้าทางขวามันก็ยังตันอีกเราสามารถที่จะค่อยๆเดินไปข้างหน้าได้เราหยุดยืนดูได้แต่อย่าเดินถอยหลังแค่นั้นเองค่อยๆก้าวไปทุกอย่างมันจะมีทางออกอยู่ทั้งหมดเวลาเลย ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำควบคู่กันไปนะฮะระหว่างการที่ทำงานด้วยแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วยเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ผมเกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะแล้วก็โตมาเนี่ยพ่อแม่ก็เลยเป็น
อืม คนที่นี่เลยป่ะฮะ
ใช่ครับผมเป็นคนเมืองนนทบุรีเลยครับผมโดยกำเนิดคนบางบัวทองโดยกำเนิดเลยครับผมไม่ได้ไปที่ไหนนะรักบ้านเกิด
ครับ อืม อืมครับครับแล้วอ่ายังไงฮะจากจากการที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนทำเกษตรกรด้วย
ครับ ครับ ครับ
การตัดสินใจมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเนี่ยมีสาเหตุยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกว่า ด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเนี่ยเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะไปทำเป็นมนุษย์เงินเดือนมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะฮะแล้วก็จังหวะที่เราทำเกษตรควบคู่กันไปด้วยเนี่ย
อืม ครับ
เเราบอกว่าเอ้ยเรารักวิชาการเกษตรมากกว่าเรามีความสุขกับการทำงานเกษตรนะฮะเราไม่อยากที่จะเดินทางไปทำงาน
อืม อืม
จึงคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องกลับมาทำการเกษตรอย่างต่อเนื่องอย่างเต็มตัวอีกทีหนึ่งนั่นคือบั้นปลายของชีวิตนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปว่าผมจึง
ครับ
เริ่มเริ่มที่ไปทำเห็ดฟางนะ
อืม
จากเมื่อก่อนนั้นที่ผมทำเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่นั่นคือเป็นจุดพลิกผันชีวิตของผมเลยทันทีเลย
อืม อืมครับ
นะแต่จากจากปีนั้นจากปีห้าสี่มาคือเกษตร ที่ผมทำทั้งหมดตัวนี้
มันล้มไปเลย
ล้มหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่บ้านแค่หลังเดียว
สภาพบางบัวทองเมื่อปีห้าสี่นี่เป็นยังไงน้ำสูงไหม
ก็เออก็มิดหัว
มิดหัวเลย
ที่ที่บ้านผมมิดหัวเลยจริงๆ
อืมอ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ทำเห็ด
ใช่ตอนนั้นยังมีผล มีผลไม้อยู่มีกล้วยมีมะม่วงมีกระท้อนมีเยอะแยะหมดเลย
อืม
นะฮะ หลังจากปีห้าสี่ต้นไม้ทุกอย่างหายไปหมดเลยเหลือแต่บ้านเพียงแค่หลังเดียวกับพื้นที่ว่างเปล่า
ครับ
นะหลังจากปีห้าสี่เป็นต้นมาจึงเป็นที่มาของน้ำแห้งไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็มาคิดกับคุณแม่ว่าจะทำอะไรกันดีนะกว่าที่เราจะปลูกต้นไม้ยืนต้นมันหลายปีนะมันไม่ทันกินแน่ๆเลยก็จึงเป็นที่มาที่ไปว่าคุณแม่สร้างฟาร์มเห็ดให้
อืม อืม อืม
คุณแม่ชอบชอบเอ่อเห็ดอยู่แล้วจากตรงนี้ก็คุณแม่ทำเห็ดเป็นคุณแม่ก็สอนวิธีการทำเห็ดเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ตัวนี้หลังจากที่ผมทำงานเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยผมก็จะทำเห็ดกับแม่
ครับ อืม อืม
จากเห็ดกองเตี้ยค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็นเห็ดโรงเรือน
อืม
นะจากโรงเรือนที่หนึ่งที่สองที่สาม
อืม
นะจนกระทั่งมีทั้งหมดหกโรงเรือนนะ
ซึ่งก็สร้างรายได้ให้เราพอสมควรในช่วงนั้น
ครับผม
ครับแล้วยังไงฮะนอกจากการปลูกเพื่อขายอย่างเดียว
ครับ
เหตุผลที่วันนี้ตัดสินใจมาเอาผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกเองเนี่ยนะฮะมาแปรรูปนะฮะ
ครับ ครับ
มาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบนะซึ่งมีหลายรสชาติมาก
ครับ ครับ
สาเหตุมาจากอะไร
สาเหตุมันเนื่องจากว่าเกรดของเห็ดตรงนี้แล้วก็ตลาดของเห็ดมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาบางครั้งเนี่ยเห็ดล้นตลาดหรือว่าเห็ดไม่สวยอะไรพวกนี้
อืม อืม อืม
นะมูลค่ามันจะตกลงมามากพวกนี้อย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าเห็ดเนี่ยฮะเนี่ยเห็ดเห็ดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะขายมูลค่าค่อนข้างจะต่ำมากปกติตรงนี้เห็ดตรงนี้โลจะประมาณแปดสิบ
อืม อืมอืม ครับครับ ครับครับ อืม คือคือเห็ดตรงนี้ไม่ใช่เป็นเห็ดเสีย
ไม่ใช่เห็ดเสีย
แต่เห็ดว่ามันไม่สวยเท่านั้นเองอืม
ใช่ครับผมเห็ดมันมันแค่แค่ไม่สวยแต่ว่านี้ราคามันก็ตกลงมาจากก็ปกติราคาโลละแปดสิบบาท
ครับ ครับ อืม
ชุดเนี้ยก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณสักหกเอ่อสักประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ไม่เกินห้าสิบบาทนะ
เรารู้สึกว่ารายได้มันเข้ามาน้อย
ถูกต้อง
อืม
เราก็เลยเอาตรงนี้มาเพิ่มมูลค่า
ครับครับ
นะเพิ่มมูลค่าก็คือเราทำเห็ดไปด้วยแล้วเราก็หัดทำข้าวเกรียบไปด้วยทีละเล็กทีละน้อยขึ้นมาจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมานะเป็นเป็นข้าวเกรียบเห็ดจนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวนี้ก็จะมีข้าวเกรียบเห็ดทั้งหมดห้ารสชาตินะแล้วก็จะเป็นธัญพืชอีกห้ารสชาติ
อืม อืม ครับ ครับ นอกจากเห็ดไม่สวยเนี่ย
ครับ
การตัดสินใจมาแปรรูปเนี่ย
ครับ
อ่ามันมันมีภาวะไอ้ภาวะทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องไหมอย่างอย่างเช่นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับผม
มีส่วนไหมมีส่วนที่ทำให้แรงจูงใจทำให้เราต้องไม่ได้ต้องคิดหาที่จะเพิ่มมูลค่ายังไง
อย่างมากเลยฮะตรงนี้อ
อ่า
ย่างที่บอกว่าเราทำเห็ดไปด้วยแล้วเราก็แปรรูปหัดแปรรูปทีละเล็กทีละน้อยไปด้วยตอนนั้นเราเรายังไม่ได้เน้น
ครับ ครับ อืม
กับการขายของข้าวเกรียบเห็ด
อืม
นะแต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิดเมื่อต้นปีหกสาม
ครับ
นะเห็ดที่ผมผลิตขึ้นมาได้ผมไม่สามารถส่งออกไปที่ตลาดได้ไม่สามารถไปขายที่ตลาดที่ไหนได้เพราะว่าตลาดมันปิด
อืม อืม
ไม่มีใครออกจากบ้านกันไม่มีใครมาซื้อของกันแม่ค้าก็เริ่มลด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 ลงมาทีนี้เห็ดที่ผมผลิตมาก็เริ่มล้นตลาด
อืม อืม
ผลิตแล้วก็ขายเขาไม่ได้แล้วผมเก็บไม่ได้ด้วยแล้วมันก็เสียนะทำให้ผมก็เลยหยุด
ครับ อืม อืม
การทำเห็ดฟางชั่วคราวนะแล้วก็หันมาทำการแปรรูปนะคือลดปริมาณลงมาก่อนค่อยๆลดลดลดลงมานะให้เหลือแต่พอเห็ดนางฟ้าอย่างเดียวเห็ดฟางออกไม่ได้ละ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าออนไลน์ขึ้นมานะแล้วก็ทำตลาดออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืม ครับ
จึงเป็นที่มาที่ไปว่าเอ้ยข้าวเกรียบตรงนี้ได้รับการตอบสนองจากตลาดจึงค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม
เป็นการพลิกวิกฤตเลยว่า
ครับ
จากยอดขายนะเดือนหนึ่งประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ถุงจากตรงนี้ขึ้นประมาณ
อืม
แปดร้อยถึงเก้าร้อย ถุงต่อเดือน นะเพราะว่าเราได้ออกสื่อสื่อโซเชียลตัวนี้มากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ข้าวเกรียบเห็ดห้ารสชาตินะก็จะมีในส่วนของรสดั้งเดิม
ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็เรา
รสดั้งเดิมคือรส
รสดั้งเดิมคือเห็ดเปล่าๆเลยไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะแล้วก็จะมีเราไปปรุงรสตามที่รสชาติที่ตลาดต้องการนะวัยรุ่นนะรสต้มยำนะจะชอบรสต้มยำมากรสไข่เค็มอะไรพวกนี้นะแล้วก็รสกะเพรา
อ๋อรสเห็ดเลยใช่ไหมฮะครับครับ อืม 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 อืม
นะแล้วก็สำหรับผู้สูงวัยนิดนึงเขาก็จะชอบรสงาดำนะเราเอางาดำคั่วบดตัวตรงนี้เอาไปคั่ว
โอ้โหอันนี้เป็นอาหารสุขภาพเลยนะฮะครับผมครับ
ใช่ใช่สุขภาพเราใช้งาดำคั่วบดตัวนี้
ครับ
ผสมเข้าไปในเนื้อแป้ง
ครับ
ที่ที่เรานวดเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ให้เป็นเป็นออกเป็นสีดำๆนะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะก็จะเป็นเห็ดห้าชนิด
ฮะ อืม ครับ แล้วพวกนี้นะฮะคืออะไรฮะที่เห็น
อันนี้จะเป็นผงปรุงรสครับผมอันนี้จะเป็นผงปรุงรสต้มยำผงปรุงรสไข่เค็มนะผงปรุงรสกะเพรากุ้งกรอบ
อ๋อ อืม อืมฮึ
นะนะแล้วก็เนี่ยแหละเรามาปรุงรสตามที่รสชาติที่ตลาดเขาต้องการนะ
ครับ
เรามีตั้งเยอะเราทำบาร์บีคิวทำปาปริก้านะทำโนริสาหร่ายอะไรพวกนี้แต่ว่าตลาดไม่ค่อยตอบสนองนะอันนี้จะเป็นตลาดที่ตอบสนองมากที่สุดเราจึงเลือกอันนี้ให้คงอยู่
อืม ครับ อืมฮึครับ
นะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เอ่อในส่วนของชุมชนของเราตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นชุมชนเกษตรอยู่นะมีบ้านมีสวนกล้วย
ครับ อืม
มีสวนมะม่วงนะฮะมีมีผลไม้อะไรหลากหลายเยอะแยะทั้งหมดเลย
ครับ อืม
เวลาที่ฤดูกาลออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันออกมาเยอะ
อืม
ทุกทุกบ้านเขาก็เอามาไอ้นี่กันหมดเลย
ครับ
เอามากองขายหน้าบ้าน
เราก็เลยต้อง ก็เลยทำรสชาติเฉพาะ
ใช่
รสกล้วยรสมะม่วงอ่ะอันนี้มะม่วงอะไรฮะโทษฮะลูกลูกใหญ่มากผมไม่เคยเห็น
อืม อ่ะอันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงอาร์ ทู อี ทู หรือว่ามะม่วงแอปเปิล
มะม่วงแอปเปิ้ล
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้มันมีมันมีเส้นใยค่อนข้างจะเยอะ
อืม อืม
ตลาดเขาไม่ค่อยบริโภคกัน
ครับ ครับ
นะครับจะปลูกเพื่อความสวยงามลูกมันใหญ่มันสวยถ่ายรูปออกมาสวยแต่กินไม่อร่อย
อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้ผมก็เลยลองเอามาดูว่าเฮ้ยไอ้ตัวเนี้ยลองเอามาทำ
อืม ครับ
ข้าวเกรียบดูดิเพราะว่าชาวบ้านเขาก็มาทำแต่ไอ้นี่การมะม่วงกวนนะซึ่งบ้านนู้นก็มีมะม่วงกวนบ้านนี้ก็มีมะม่วงกวนเยอะไปหมดเลย
อืม อืม ครับ ครับ
คนไม่ค่อยชอบกินละเขาเบื่อกันละผมก็เลยมาทำข้าวเกรียบซึ่งได้รับการตอบสนองจากตลาดดีมากเลย
ครับ ครับ
เขาเก็บไว้ได้นานนะอยู่ได้นานด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ขออนุญาตนี้ย้อนกลับไปพูดถึงการผลิตการแปรรูป
ครับ ครับ
คุณกิตติพงศ์ไม่ได้ทำคนเดียว
ใช่ครับผม
ทำกันเป็นกลุ่ม
ใช่ครับผมเราทำเป็นกลุ่มก็คือกลุ่มเราเรียกว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนสินค้าเกษตรและแปรรูปบ้านสามแยกนะซึ่งเราเรามีสมาชิกตอนนี้ทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าคน
อืม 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 ครับ ยี่สิบกว่าคน
นะประมาณเจ็ดครัวเรือน
อือฮึ
นะก็คือช่วยๆกันอะไรพวกนี้แหละ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีรายได้ที่ทำข้าวเกรียบตรงนี้มา
ใช่ครับผม
แล้วก็มารวบรวมแล้วก็ทำเป็นแพคเกจจิ้งส่ง
ใช่ครับผม
ขายทางออนไลน์ส่งตามร้านค้า
ใช่ครับผม
พอจะบอกยอดได้ไหมฮะยี่สิบคนปัจจุบันนี้มีรายได้ประมาณเท่าไหร่
ก็จริงๆถ้าถ้ารายได้ของกลุ่ม
อ่า
โดยรวมตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณสามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทต่อเดือน
ครับ ของกลุ่มหรือว่าของของของครอบครัวของ
ของของของ ของของอันนี้อันนี้อันนี้ของกลุ่มของกลุ่มก่อนนะ
ของกลุ่มนะฮะ
ของกลุ่มก่อนอันนี้จะเป็นจะเป็นรายได้เสริมของครับ
อ่า ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
อยากจะให้พูดอะไรกับพี่น้องเกษตรกรผมเชื่อว่าวันนี้คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ย
ครับ
เริ่มเห็นอนาคต
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะยั่งยืนเนี่ยมันต้องกลับเข้ามาสู่พื้นฐานถิ่นกำเนิด
ครับ
มีอะไรจะให้กำลังใจหรือมีอะไรแนวทางที่จะแนะนำ
ครับ
คนรุ่นใหม่เหล่านี้
ครับผมหลายๆคนที่อยากที่อยากกลับบ้านไปเพราะฉะนั้นการที่เราจะกลับไปบ้านจากตรงนี้เราต้องเตรียมองค์ความรู้ของเรานี้ให้ได้ก่อนในการที่ทำการเกษตรหาความรู้หาประสบการณ์นะให้เพียงพอให้ได้เพียงพอแล้วจึงกลับไปทำการเกษตรที่ยั่งยืนนะไม่ใช่ว่ากลับไปทำโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกันก่อนนะอันดับแรกก็คือคุณหาองค์ความรู้ให้ได้นะทำงานไปด้วยศึกษาไปด้วยหาประสบการณ์นะครับในการที่จะดูว่าแนวทางการดำเนินชีวิตของเราต่อไปตรงนี้เราจะทำไงไม่ต้องกระโดดลาออกจากงานแล้วกลับไปทำการเกษตรโดยที่เรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันก่อนนะจะต้องมีแนวทางที่ชัดเจนนะขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
อืม ครับ
Young Smart Farmer ของประเทศไทยมีอยู่ทุกจังหวัด
อืม
นะมีค่อนข้างจะเยอะไปปรึกษาเขาดูได้นะเขาสามารถที่จะให้องค์ความรู้ได้แล้วก็แนะนำแนวทางตรงนี้ให้ได้นะตลาดนำการผลิต
ครับ
คุณจะกลับไปทำการเกษตรนะคุณกลับไปเดินดูที่ตลาดก่อนว่าตลาดเขามีความต้องการอะไร
อืม
นะตลาดที่เขาต้องการจากตรงนี้ถูกอันไหนที่ถูกถูกใจคุณ
อืม
อันไหนที่คุณสามารถทำได้อันไหนที่มีคุณมีศักยภาพในการทำได้มีความพร้อมในการทำได้ค่อยๆเลือกเอาตรงนั้นนะตลาดนำการผลิตอันนี้ผมย้ำเลยนะครับไม่ใช่ว่าผลิตแล้วไปหาตลาด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งของคนนำทางนะครับ การเป็น Young Smart Farmer เป็นความยั่งยืนของสังคมของระบบเศรษฐกิจเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า อย่าได้ท้อจงมีความมุ่งมั่น และก็ใฝ่หาความรู้นะครับ อนาคตคุณจะมีความมั่นคงอย่างแน่นอนครับ